สวัสดีครับน้องชาย
<unintelligible> สวัสดีครับ
พี่เห็นแวบๆโปรแกรมที่ไหนไม่รู้อยู่ทางอยู่ในเน็ตอะ
ครับ
เหมือนเขาประกบให้เราเจอแพรวพราว
ครับ
แพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
อ๋อ ครับผม
เป็นไงถ้าเกิดเจอแพรวพราวนี่คิดว่ารูปเกมเป็นไง
ก็สนุกครับ ต่างคนก็ต่างบู๊ น้องเขาก็เป็นมวยบู๊เหมือนกันครับ
บู๊เหมือนกัน อืมเคยเห็นเขาต่อยไหมช่วงหลัง
เคยเห็นอยู่ครับช่วงหลังเขาชนะนะครับ
เป็นไงบ้าง อ่าอ่าอ่า
เป็นเขาชนะ เขาก็เป็นมวยบู๊เหมือนกันแหละครับ
เออโอ้ยอย่างนี้ใครถอยเนี่ยอย่างนี้
น่าจะเดินใส่กัน ครับ ไม่น่าจะมีใครถอยอะครับ
เออเนาะ เออแต่ว่าถ้าเกิดเสือใหญ่เอาชนะเพชรซิงเกิลได้วันพรุ่งนี้
ครับผม
ก็มีโอกาสนะ
ครับ
ต่างศึกต่างสายน่าดูมาก
ครับผม
เวทน้ำหนักที่ดีที่สุดของเราเวทไหน
ก็ ร้อย ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม
สิบสามใช่ไหม
ประมาณนี้ครับ
แล้วไฟต์นี้ต่อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสาม ครับ
กับเพชรซิงเกิลเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเคยปล่อยขึ้นไปเยอะสุดเท่าไหร่
ก็เนี่ยครับ เยอะสุดแล้วครับ
สิบสามนะ
ครับผม
อ๋อปกติต่ำสุดเท่าไหร่ต่ำสุดที่ทำได้ตอนนี้
ต่ำสุด ถ้าต่อย เป็นต่อยตอนกลางคืนก็ประมาณ ร้อยสิบเอ็ด ได้
สิบ
ร้อยสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ๋อสิบเอ็ดต่ำสุด
ครับผม
สูงสุดสิบสามประมาณนี้
ครับผม
ปีนี้เสือใหญ่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบแปด ครับ
โอ้โหถือว่าเยอะเหมือนกันนะก็ไม่น้อยเนาะ
ก็ปลายปลาย ปลายมวยแล้วครับ
ปลายแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
จะสามสิบแล้วอ่ะอู้หลายคนหลายคนไม่รู้นะว่าเสือใหญ่อายุยี่สิบแปด
ใช่ครับ ครับผม
นะ
ครับ
ก็บู๊มานานใช้ร่างกายใช้ร่างกายเปลือยเหมือนกัน
ครับผม ครับ
มีวิธีดูแลร่างกายตัวเองยังไงบ้าง
ก็เพราะเราต่อยเสร็จเราก็ต้องพบแพทย์ครับ
ไปตรวจร่างกาย
ไปตรวจร่างกาย แล้วก็ขอยาหมอกิน อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อฉีดยา
ฉีดยา ยาบำรุงมากินอะไร
อ๋อ
ช่วยร่างกายเราต้องดูแล
อ่า ปกติกินเหล้าดูดบุหรี่ไหม
ไม่ครับ ไม่กินเหล้าครับผม
ไม่เนาะเที่ยวไหมเที่ยวกลางคืนไหม
ไม่ครับ
อ๋อไม่ไม่ดื่มเลย
เที่ยว ไม่ ไม่ดื่มครับ
เออดีว่ะ
ครับ <chuckles>
อ๋อเอาอย่างเดียวด้วย
<chuckles>
มีแฟนยังมีแฟนยัง
มีแฟนแล้วครับ
แต่งงานยังครับ
ครับ
แต่งแล้วด้วย
ครับผมมีลูก
อ๋อแต่งแต่งนานยัง
ครับ มีลูก หนึ่ง คนแล้ว
อ๋อลูกหนึ่งด้วยอ๋อ
นานแล้วครับ <chuckles> นานเลย <chuckles>
อืมลูกหนึ่งแล้วลูกหนึ่งแล้วอายุลูกกี่ขวบแล้วครับ
ครับผม สาม ขวบแล้วครับ
โอ้ลูกสามขวบแล้วเออแล้วจะมีลูกคนที่สองไหม
ก็ดู ดูร่างกายแม่เขาก่อน
ดู
<chuckles>
เออแล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะครับ ถ้า ถ้ามาก็
อ๋อ ก็ก็ได้เนาะ
ได้ ถ้ามาก็ปล่อยครับ
ก็อืมอืมธรรมชาติ
ครับผม
อืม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 ไฟล์นี้ลูกพี่มาเชียร์ไหมครับเสี่ยชาย
ไม่ครับ มา มา สาม คนครับเชียร์อยู่หน้าจอครับ
ตอนนี้ อ๋อตอนนี้ค่ายชอห้าพยัคฆ์ก็ยังมีนักมวยซ้อมปกติเหมือนเดิม
มีซ้อมปกติเหมือนเดิมครับ
กี่คนนะตอนนี้มีกี่คน
ประมาณ สิบยี่สิบ กว่าคน
โอ้ก็เยอะอยู่นี่
เยอะอยู่
อ๋อสมิงดำอยู่ไหม
สมิงดำตอนนี้ไปซ้อมอยู่ค่าย พี เค แล้วครับ
อ๋อไปพีเคแล้วมีใครอ่ะที่ค่าย
ก็มีคีรีหลวง ธีรเดช ผม แล้วก็
โอ้ยก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่
โอ้เยอะครับ
อ่าใครเป็นเทรนเนอร์
เอ่อ เรือนแพ ส.สรรพรังสี แล้วก็มี
อ๋อเรือนแพ
พวกครู มะละกอ
อืมอืมเยอะเยอะเยอะ
คือสิทธิศักดิ์ครับ
อ่าอ่าเอาวนกลับมาแพรวพราวอีกนะถ้าเกิดเจอแพรวพราวเนี่ยคิดว่าเราจะเดินหรือเขาจะเดิน
ครับผม ก็เขาก็ไม่น่าจะถอยครับ เพราะผมก็ไม่น่าจะถอยเหมือนกันครับ
<laughs> โอ้แค่คิด
ก็น่าจะเดินเหมือนกันนะครับ
แค่คิดก็มันละ
ครับผมก็
นะขอให้ชนะ
ครับผม
ไฟต์นี้นะ
ครับ
แล้วไฟต์หน้าเจอแพรวพราว
ครับผม
ฝากอะไรถึงแพรวพราวหน่อย
ก็ถ้าไฟต์นี้เจอก็ไฟต์หน้าก็
เจอ
เรา เราได้เจอกันครับ ก็สนุกครับฝาก
สนุกนะถ้าเกิดได้เจอเนาะ
ครับผม ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ